จุดกำเนิดของฟาร์มโคนมไทยเดนมาร์ก เริ่มจากพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดช มหาราชบรมนาถบพิตร ภายหลังการเสด็จพระราชดำเนินเยือนประเทศเดนมาร์ก เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม ด้วยความสนพระทัยในเรื่องกิจการฟาร์มโคนมเป็นอย่างมาก จึงมีพระราชดำริให้พัฒนากิจการโคนมในประเทศไทย เพื่อสร้างอาชีพและรายได้ให้แก่เกษตรกรไทย และสร้างโภชนาการที่ดีแก่ประชากรไทย จากพระราชปณิธานดังกล่าว ถูกสานต่อโดย ดอกเตอร์นีล กุนนาร์ ซันเดอร์เกิด นักปฐพีวิทยาชาวเดนมาร์ก ผู้ซึ่งเป็นแรงผลักดันสำคัญเบื้องหลังการบุกเบิกป่า ในเดือนมกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่ คณะผู้เชี่ยวชาญชาวเดนมาร์กได้มาศึกษาสำรวจพื้นที่ในการจัดตั้งฟาร์มโคนมสาธิต และศูนย์ฝึกอบรมณอำเภอมวกเหล็ก จังหวัดสระบุรี เป็นสถานที่เป็นหุบเขาสวยงาม มีแหล่งน้ำสะอาด และไม่ไกลจากกรุงเทพมหานคร การพัฒนาฟาร์มโคนมในประเทศไทย เริ่มดำเนินการสร้างโครงการฟาร์มโคนมกับรัฐบาลเดนมาร์ก จนนำไปสู่การลงนามในข้อตกลงความร่วมมือทางวิชาการ ระหว่างรัฐบาลไทยและประเทศเดนมาร์ก เมื่อวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่ และได้มีการก่อตั้งฟาร์มโคนมไทยเดนมาร์ก และศูนย์ฝึกอบรมการเลี้ยงโคนม ถือเป็นก้าวแรกของการทำฟาร์มเลี้ยงโคนมในประเทศไทย เหตุการณ์สำคัญที่จารึกไว้ในประวัติศาสตร์ของฟาร์มโคนมไทยเกิดขึ้น เมื่อพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร พร้อมด้วยสมเด็จพระเจ้าเฟรเดริกที่เก้า และสมเด็จพระราชินีอินริกแห่งเดนมาร์ก ได้เสด็จพระราชดำเนิน เป็นองค์ประธานในพิธีเปิดฟาร์มโคนมไทยเดนมาร์ก ในระหว่างการเสด็จพระราชดำเนินเยือนประเทศไทยอย่างเป็นทางการ เมื่อวันที่ สิบหก มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า หลังจากการก่อตั้งฟาร์มโคนมไทยเดนมาร์ก เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า ทางการประเทศเดนมาร์กได้ส่งพันธุ์โคนมมายังประเทศไทยจำนวน สามสิบเก้า ตัว และต่อมาอีกจำนวน ห้าสิบ ตัว โดยสายพันธุ์วัวดังกล่าวมีลักษณะเป็นสีน้ำตาลแดงและมีขนาดใหญ่ แต่เนื่องจากพันธุ์โคนมเดนมาร์กไม่สามารถปรับตัวเข้ากับสภาพอากาศและสภาพแวดล้อมใหม่ได้ จึงได้นำโคนมท้องถิ่นมาผสมพันธุ์กับโคนมเดนมาร์ก ทำให้เกิดโคนมพันธุ์ใหม่ที่สามารถอยู่อาศัยในสภาพแวดล้อมในไทย และผลิตนมได้ การผสมผสานระหว่างโคนมไทยและโคนมเดนมาร์กเข้าด้วยกัน เป็นที่มาของตราสัญลักษณ์โคนมสีแดงสองตัวบนกล่องนม ปีพุทธศักราช สองพัน ห้าร้อยสิบสี่ ฟาร์มโคนมไทยเดนมาร์กได้ส่งมอบให้กับรัฐบาลไทย และเปลี่ยนชื่อเป็นองค์การส่งเสริมกิจการโคนมแห่งประเทศไทย มีฐานะเป็นรัฐวิสาหกิจ สังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ กิจการฟาร์มโคนมได้สร้างอาชีพและรายได้ให้กับประชากรไทยมากกว่า สองหมื่นหกพัน ครัวเรือน รวมทั้งสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจของผลิตภัณฑ์นมมากกว่า หกสิบ ล้านบาทต่อปี ปัจจุบันรัฐบาลกำหนดให้วันที่ สิบเจ็ด มกราคมของทุกปี เป็นวันโคนมแห่งชาติ เพื่อระลึกถึงความสำคัญของอาชีพการเลี้ยงโคนมในประเทศไทย และเพื่อน้อมรำลึกถึงพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ที่ได้พระราชทานอาชีพการเลี้ยงโคนมให้แก่เกษตรกร ได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จเป็นองค์ประธานเปิดงาน พร้อมทั้งเสด็จพระราชดำเนินทอดพระเนตรนิทรรศการต่างๆในงานโคนมแห่งชาติเป็นประจำทุกปี จะเห็นได้ว่าประเทศไทยและประเทศเดนมาร์กมีความร่วมมือที่เข้มแข็งด้านอุตสาหกรรมนม เติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่อง เห็นได้จากการเฉลิมฉลองครบรอบ หกสิบ ปี ความร่วมมือระหว่างสองประเทศด้วยการลงนามในบันทึกความเข้าใจด้านวิชาการโคนมไทยเดนมาร์ก ที่กรุงเทพมหานคร เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบห้า โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมการทำฟาร์มโคนมอย่างชาญฉลาดและยั่งยืน ผ่านการจัดการฟาร์มโคนมที่ทันสมัย และการใช้เทคโนโลยีใหม่เพื่อการผลิตนมในประเทศไทย และต่อจากนี้เป็นภาพการเยี่ยมชมฟาร์มโคนมไทยเดนมาร์กในปัจจุบัน